จริงแล้วตอนนี้ บอกเลยของจริง
อืม
ไม่มีคนเล่นเลย
มีด้วยล่ะ
พวกเรา
โอ้กูแม่งบวยอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ชีดอกบาว่ะ
แบนเนอร์ไม่คิดจะปิดเลยเหรอวะ
Nope.
เหี้ย
โอ้โหจบแล้วที่ชัด
เออก็เล่นหน้าสาม
เออ
ตอนนั้นก็ปล่อยไว้ก่อน
ไม่ได้
มันไม่ได้มันได้ทีละสองเว้ยต้องเล่นกลางอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยแมวเอาเมื่อกี้อ่ะปอกบาอะไรโหด
หรือเนี่ยที่เด็ด
พาต้าทำไมมึงแย่งหน้าเพื่อนเล่น
ที่ใหญ่เลย
เด็กเหี้ยไงเหี้ยเนี่ย ตาหน้าไม่ต้องเล่นเลยนะไอ้สัตว์
โอ้ย ตาหน้าเตี๋ยมันออกมาแล้วดึงเข้าน้องเข้ามาใหม่ไหมมันอยู่อันดับท้ายไหม
ร้อยวันพันปีกูไม่เห็นมันเข้ามาเว้ยวันนี้แม่งเข้ามาเฉย
คลิปเนี่ยอยากดูในคลิปกับเพื่อน
อ๋อนี่จุดประสงค์เลย เอ้ามันนิ่งว่ะโอ้เข้าบอลดีต้า มึงจะได้ไหมวันเนี้ย เด็ดกูไป ปันดี โอ้ย โหดเก
อีมันหิลุดเอาวะ
นโหดเกินเขาไม่อยู่หนึ่งคนไอ้สัตว์ไม่หนุกเลยว่ะ
โอ้ยิงคนหลุดมึงก็ดีใจเนาะ
ว่าอยู่ว่าอยากอายยิงเนาะคนเรา
มาแล้ว
โอ้มันหลุดจริงว่ะมันไม่ได้มามันหลุดเลยมันออกเลย เออมันไม่มีชื่อดิมึงดูดิ กดครับกดครับ เจอลูดิเกอร์
ที่เหนียวของมันวะที่ผสมแท้
เหลียวมัดริดดีมัดริด
โอ้มันดิ
เฮียอะไรเนี่ย
เอา
มึงจะเล่นไม่มีหน้า เยนโมลต้าเดอะแบกนี่มา
ยีมแต่เด็กเชลซีนี่หว่า เดือดแดกเดือดแดก หน้าพ่อคนเดียวอีกแล้วเหงาแน่นอน
เออมีตอเลสด้วย ทีมัน
ไอคอนนะ
อะไรตำนานเนี่ย
Nope.
ตาเรส
เอออย่าไปตื่นทีมเราโหดใช้ความสามัคคีในการสู้ ไปแล้ว
ยัด
เติมแล้วโอ้น้ำใจอ่ะน้ำใจอ่ะที่เซเว่นอ่ะ5 บาท
ตบให้
เย้สวยเกิน กีตาก้าว่ะ
จริงวะ
เหมือนนัดกันมา
สุดเดิมสุดเดิม
มงดีมงดี
เหมือนมง
2 หลอดครึ่ง อ๋อ
มันต้าไปอยู่อะไรหลังกูไอ้สัส
เออมึงน่าจะรู้ได้แล้วนะว่าใครถ่วงอ่ะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ติดไฟแล้วเพื่อนติดไฟแล้วเพื่อน
นี่เสียบแม่ง
สวย
จุดนั้นพบ
เย็ดโอ้ยิงอย่างนี้โอ้ตะข่ายขาด สวย
อีซอยของตาอย่างนี้เหรอสุดเดิมสุดเดิม
Nope. <laughs> โอ้ ยืนรอข้างสนามไปตาไปไม่ต้องเล่นแล้วมึงอ่ะ
อ๋อเฮ้ยจังแล้วเฮ้ยจังแล้วเฮ้ยแล้ว ตาตาโอ้โห
อ้าวต้ามึงเล่นหลังเหรอ
เชี่ย
ดูขึ้นเดียวมึงไม่ได้ขึ้นหลังเลย
โอ้ น่าจะรู้แล้วนะว่าใครถ่วงทีมอ่ะ 6.5 เล่นได้ไงอ่ะ 6.5 ย้ายไปอยู่อีกฝั่งไป
ลูกส่งสำคัญไง ดูครับการตาทำไงต่อครับ โอ้โห
ปั่นเฉยๆนี่ เอาวะ โอ้ปั่นเกินปั่นบักตาเกินโอ้โหเกือบโดนดูถูกแล้วมึงเมื่อกี้ไม่เข้านะไอสัตว์
มี
อะไรกันครับเนี่ย เอา มึงหลุดปะเนี่ย
อ่ะ
เอา เต้ยหลุดปะ
เพื่อน เพื่อนกดออกอ่ะ
เออมันหลุดโดนพ่อตามแล้วหลุดเลยว่ะ
ไม่เพื่อนแบบเพื่อนไม่อยากเล่นกับบักต้าแล้วอ่ะ
เน็ตหลุดมางี้โดนพ่อถอดเน็ตหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไปอ่านหนังสืออยู่
ทำไมไม่อ่านหนังสือ
เออ เราจะเอาอะไรไปสอบ หลุดได้ไงเนี่ยพ่อร้อยถอดสายเน็ตหรือเปล่าเนี่ย
จบแล้ว ว่าอยู่
เอาเกมแมตเต้
จบแล้วบ่
จบแล้วแรงไม่เท่าเพื่อนเลยมึง
เดี๋ยวจะตามไปครับ จะไป
โอ้โหเชโก้อะ
ตัวสร้างความหวัง
เยสวาลาน
ขีดมาละ
นาคู่แล้วจังหวะนี้
เมื่อกี้ชนะบ่เมื่อกี้ 4-0วะ
หน้าคู่หน้าคู่ จัดไปจัดไป
ทำเอลซี
เออทำเชลซีมีแต่ตัวจริงด้วยนะไม่มีตัวสำรอง ตังหมด
ตัวสำรองไม่มี
คือจากงบ
อะไรนะกู
18,000อ่ะกูเปลี่ยนไปประมาณ6ทีมเนี่ยแหละเหลืออยู่ 2,000
ยี เชโกคือกันตัวนี้
เฮ้ยแต่ปีเขาโหดกว่านะ
เฮ้ยปีเรายิงไกลสวยกว่า มันก็มี
เอ้ยหลังหลุดตำแหน่งจังอ่ะโอ้
เออต้ามึงหลุดตำแหน่งอะไรเงี้ยเพื่อน
ศิวกรทำไรศิวกร
สลันสลัน
<laughs> ศิวกรเล่นอะไรอ่ะ โอ้โหเอ้ยถึงเฉยเอาดิ โอ้โห
โอ้โห ไม่ลงพื้นเลยเอากูเป็นตัวเปิดไอสัตว์ไอ้กูโดนสวนกูมาเปิด โอ
ศิวก้รทำไรอ่ะศิวกร ไอ้เหี้ย
เสียรุ่นหลังแล้วแม่งแพ้ว่ะ
เออนัดแรกก็มาเล่นล่างนี่มา ไว้ใจไม่เคยได้ โอ้ยศิวกรสวย
เออตรงนี้ต้องได้แล้วแหละ
โอ้โหมัน
แล้วไม่ตกมาเลยอ่ะไม่ชิ่งเลย
ไม่เปิดช่องอ่ะ
อะไรวะ อ๋อปุ๊บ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 
สวย
ติดไฟติดไฟ ไม่ติดไฟงั้นติดเซฟแล้วนะ
ไม่ติดไฟแต่ติดเธอ
ฮะ
โอ้ยมึงเดี๋ยวมาเปิดรถเอียได้ไหมนะ
อะไร
มันเปิดได้
โอ้ my
ไม่เข็ดไม่หลาบไอ้สัตว์
เสียดายอ่ะ
เฮ้ยสองลูกแป๊บเดียว
ได้ตรงนี้ได้
ไปโอ้โห
จุดนั้นพบ
สวย
กูเริ่มมึงจะยิงได้แบนเนอร์เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เออกูก็วิ่งมากะยิงแหละ
เอา
ต้ามึงวิ่งไปไหนเพื่อน บอกมันดิ
มันยืนให้มันอยู่ครบ
ก็บอกมันสิ
เอออย่าบูลลี่น้องเฮ้ย 4.8ไอ้สัตว์น่าเกลียดนะ
กูบอกแล้วว่าอย่าวิ่งเล่น
เอาตรงว่าปกติแบบลงไปสี่นี่คือแบบน่าเกลียดเลย เหี้ยทำไม่ได้กูทำไม่ได้ สวย ได้ไหม เอ้ยจำว่ะ เอา เฮ้ย
เฮ้ย
มงว่ะ
ยังไง teamwork teamwork
teamwork teamwork teamwork ว่ะ teamwork work รับช่วยกัน อะไรนี่
เอา
กดผิดกดผิด
เอาร้อนละร้อนละ
เดี๋ยวมันก็เผื่อเกิน
เอามึงโลกอ่ะ
เหมือนโลก
เฮ้ยสไลด์ดิสไลด์ดิดีไฟแล้วสไลด์ดิ ยิงแน่
อยากให้เพื่อนยิงอะครับ
กูบอกเลย10 เต็ม 10ถ้ามันกู
เจ็ด ชิบหาย
ไอ้เหี้ย
โอ้ my
เยอะ หมดเวลาแล้วแหละไม่ใช่อะไร ชิวๆอ่ะตอนนี้ คือเอาแบบทีมเวิร์กไง ทวงดีทวงดีทวงดี <laughs> เพื่อสังคมเกมที่ดี <laughs> ไม่ถ่วงก็หมดเวลาอยู่แล้ว นะ เฮ้ยกูจองกองกลางหนึ่งตำแหน่งนะเว้ยตอนนี้ ฟิลิปว่ะมันอ่านว่าฟิลิปหรือฟิลิปเป้วะ
ตอนมันภาคมันอ่านว่าฟิลิปปี ตอนคนภาคอะ
เออ
เยียดมีแต่เด็กเด็กมาดิกนี่หว่า
อุ้ย โดนหลอก
เฮ้ย
เอ้ยโดนหมุนโดนหมุนทีหนึ่งที
<laughs>
โดนหมุนทีหนึ่งที
เอาสลังหักเลยเมื่อกี้
หลังหักนั่น
ไปเองวะเย้โคตรโหด โอ้เกินเกินตายนี้ก็จะเอา man of the match ว่ะ
ตามติดไปนี่
โอ้โหนิดเดียว โกงเซฟจังวะ มง
Nope.
โอ้ มา โอ้โหกูล้ม นี่ไง
ไปเป็น
นี่ เดี๋ยวนัดกันมา ตกทางไหนก็ได้เหมือนกันหมด
โอ้โห
เหี้ย ยิงเลยนะกู บนนี้
มีคนมาคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะครับพี่เต้ยบอกว่าอยากให้พี่เต้ยพูดอีสานทั้งคลิปอะ
ผีเราพูดด้วยเนี่ย
<laughs> ขอโทษด้วยนะครับพอดีพี่เต้ยไปอยู่กรุงเทพ ตั้งแต่เด็ก แกเลยไม่ค่อยถนัดภาษาอีสานหรอก
อยู่นาน อยู่นานหมอที่
<laughs> เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอะ ทำอุปกรณ์มาเลยทำอุปกรณ์ ทั้งห้องก็มีมาดิยังไงสลันโหจบแล้วสลัน
ยิง
เฮ้ยมันไล่มาแล้วนะเว้ย
เอา
ไอ้นิ่งนิ่งจัด
เรานี้ยังเป็นตัวจ่ายบอลอย่างเดียวไม่ยิงอะไรเลย
เอาสลัน
ตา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 
สลัน
ตอบแชทอยู่ตอบแชทอยู่เมื่อกี้
โอ
โอ้
้
ย
โอ้โหตอบแชท
จบแล้ววางไว้ก่อนแชทอันนั้นน่ะเขาไม่รักเรามากขึ้นหรอก สวย เอา
โห
กดส่งแล้วมันไม่ส่งอ่ะ
เรียบร้อย <laughs>
โดนงัดโดนงัด
แล้วมันแต่มันล้มอ่ะ
จบแล้วอ้าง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 
อ้างหรือเปล่าครับเนี่ยอ้างหรือเปล่าครับเนี่ย อ้างไหมอ้าง
อีอี
อ้างเกิน อ้างเกิน
กดตัวเอแล้วเมื่อกี้มันล้มเห็นปะ
เดี๋ยวก็ว่าแหลกอีก
อันนั้นมึง
เดี๋ยวก็ว่าค้าง
อันนั้นมึงแหลกอะ
กัน
เอ้ยได้ไงอ่ะ
โอ้โห
โอ้แหลกว่ะโอ้ยแหลก สองลูกสองลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว สวย เอาไม่สวยละไม่สวยแล้ว สองลูกสองลูก แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นั่งขอยังหนีเซ็ตเพิ่งแล้วต้อง
ทำไมมันลันทดจังวะ
โอ้โห
อะไรวะเมื่อกี้
แคบเกินมุม
โอ้โหนี่ก็ยิงยังไงวะ ไม่ลงช็อตเลยครับ
ไม่ แล้ว
และเขาก็ทิ้ง เรา จะ